สวัสดีครับ LUANG Channel นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดถึงความรักนะครับ ความรักทุกคนก็มีความรักกันครับ รักที่มอบให้กันและกัน แทนกายเป็นกำลังใจให้กันนะ แม้แต่ดอกไม้กระเช้าดอกไม้นะครับ เราก็มอบให้ความรักซึ่งกันและกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาน้องนุ่งนะครับ รับมอบให้หมดนะฮะ ให้เขาได้รับรู้นะความรักที่เรามอบให้กัน นะแม้จะใช้เวลาเนิ่นนานรอวันหลายปีนะครับ ดอกไม้ที่เบ่งบานก็เปลี่ยนแปลง แต่ความรักไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราคอยที่จะมอบให้กันและกัน ได้รับรู้ว่ายังคอยและยังคิดถึงวันนั้นวันแห่งความดีที่ให้กันและกันนะฮะ และรอการกลับมานะครับ ให้เกิดความรักที่ดีงาม ชีวิตที่แสนสั้นนะครับ แต่ความรักนั้นยืนยาวนะครับ จงมอบความรักให้กันและกันก่อนที่จะไม่มีโอกาสนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ จงรักษาความรักให้ยืนยาวตลอดไปครับ สวัสดีครับ นะยึดความทรงจำที่ดีในใจเป็นนิรันดร์นะครับ สวัสดีครับ